บางประเทศแถวๆนี้ก็คือถ้าผู้นำไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ประเทศก็คงจะพังไปตามๆกันนะ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะว่าทำไมสหภาพโซเวียตถึงล่มสลาย ทำไมสหภาพโซเวียตถึงล่มสลาย ปะโล วันนี้ SPY มีเฉลย แต่สิ่งที่แอดยังไม่รู้แน่ๆนั่นก็คือ เพื่อนๆที่ดูอยู่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามมากกันแค่ไหนอย่าลืมไปกดไลค์และคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะแอดจะได้รู้และจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีก นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง ก็ได้ย่างก้าวเข้าสู่สภาวะของสงครามเย็นหรือสงครามตัวแทนที่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆนั่นก็คือฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตยภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาและฝ่ายคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของสหภาพโซเวียต โดยการทำสงครามเย็นนั้นสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตก็ชิงดีชิงเด่นเพื่อเป็นมหาอำนาจโลกแต่สุดท้ายต้นศตวรรษที่ 90 สหภาพโซเวียตมหาอำนาจที่ต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาที่ยาวนานก็ได้ถึงการล่มสลายในที่สุด และวันนี้แหละ SPY จะมาเผยแฉความลับการล่มสลายของสหภาพโซเวียตงั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 5 ความลับการล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่เพื่อนๆยังไม่รู้ จะมีเรื่องราวไหนกันบ้างก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe SPY ด้วยนะ ไปดูคลิปกันเลย 1. การขึ้นสู่อำนาจของมิคาเอล โกบาซอฟ มิคาเอล โกบาซอฟ ผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตในปี 1985 ท่ามกลางช่วงเวลาเศรษฐกิจและการเมืองของสหภาพโซเวียตอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ลงมากๆ โกบาซอฟเป็นนักการเมืองสายปฏิรูป เมื่อเขาขึ้นเข้าสู่อำนาจ เขาก็ได้มีแนวคิดเป้าหมายที่สำคัญนั่นก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจและการปรับปรุงสถานการณ์บ้านเมืองของสหภาพโซเวียตให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่โกบาซอฟไม่รู้คือ นโยบายการปฏิรูปของประเทศของเขาจะกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้สหภาพโซเวียตถึงจุดจบได้เร็วอย่างยิ่งขึ้น 2. นโยบาย Glasnost Perestroika นโยบายการปฏิรูปทั้งประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองของกอร์บาชอฟที่มีชื่อว่านโยบาย Glasnost Perestroika โดยนโยบายดังกล่าวประกอบไปด้วย 2 นโยบายสำคัญคือ Glasnost ในภาษารัสเซียที่แปลว่าการเผยแผ่ ซึ่งเป็นนโยบายที่สหภาพโซเวียตให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดการวิจารณ์รัฐบาล ในขณะที่ Perestroika ที่แปลว่าปรับปรุงโครงสร้าง เป็นนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างของเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียต เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการอนุญาตให้กรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล และยกเลิกกฎระเบียบที่มีความเข้มงวดของรัฐบาลที่มีต่อเศรษฐกิจ แม้มองผิวเผินจะดูว่านโยบายเหล่านี้มันจะช่วยเศรษฐกิจได้อย่างมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองนโยบายกลับเป็นตัวเร่งทำให้สหภาพโซเวียตใกล้ถึงจุดล่มสลายได้เร็วยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าประชาชนชาวโซเวียตมีสิทธิ์มีเสียงทั้งในด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ สิ่งที่ไม่ดีรวมไปถึงความลับด้านมืดของสหภาพโซเวียตที่เคยปกปิดเอาไว้มายาวนาน ก็ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน นอกจากนี้ผลของการปฏิรูปยังทำให้ประชาชนชาวโซเวียตได้รู้จักสิทธิเสรีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อประชาชนรู้จักสิทธิเสรีภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายถึงการปกครองแบบประชาธิปไตย ไม่ใช่การปกครองเผด็จการแบบคอมมิวนิสต์อีกต่อไป 3. การล่มสลายของชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก เรียกได้ว่านับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุด ประเทศในภูมิภาคยุโรปตะวันออกล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของโซเวียต ส่งผลทำให้ประเทศเหล่านี้ต่างก็ปกครองภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์ตามแบบสหภาพโซเวียต แต่เมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 มหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียตสิ้นสุดลง ก็ได้เปิดโอกาสให้ต่างชาติเกิดการปฏิวัติการปกครองการเปลี่ยนแปลงจากคอมมิวนิสต์มาเป็นระบบประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น รวมถึงกำแพงเบอร์ลินก็ถูกทำลายเป็นสัญลักษณ์การล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่มสลายของเยอรมนีตะวันออก และการทุบทำลายกำแพงเบอร์ลินในปี 1989 อันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงว่าคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกได้ถึงการอวสานเป็นที่เรียบร้อย 4. การแยกตัวของชาติสมาชิกในสหภาพโซเวียต โดยในช่วงเวลาเดียวกันกับชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกล่มสลาย ชาติสมาชิกต่างๆของสหภาพโซเวียตไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลัตเวีย ยูเครน อาร์เมเนีย แอลโดวา รวมไปถึงจอร์เจีย ก็ได้ประกาศแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต เนื่องจากชาติเหล่านี้ก็รู้ดีว่าสหภาพโซเวียตใกล้ล่มสลายเต็มที ถ้ายังฝืนอยู่ต่อก็คงจะล่มสลายไปตามๆกัน ก็เลยโบกมือ bye bye สหภาพโซเวียตฉันขอแยกตัวออกก่อนแล้วจ้า 5. เกิดความแตกแยกภายในพรรคคอมมิวนิสต์ นับตั้งแต่มิคาเอล โกบาซอฟขึ้นสู่อำนาจในฐานะผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต ก็ได้มีกลุ่มคนบางคนภายในพรรคคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอนุรักษ์นิยม และพวกที่ต่อต้านการปฏิรูปประเทศมีความไม่พึงพอใจในตัวของกอร์บาซอฟเป็นอย่างมาก ส่งผลทำให้ช่วงเดือนสิงหาคมปี 1991 พรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้พยายามทำการรัฐประหารเพื่อโค่นล้มอำนาจของกอร์บาซอฟ แต่การรัฐประหารในครั้งนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่า เนื่องจากเกิดการต่อต้านอย่างรุนแรงจากประชาชนโซเวียตที่ไม่ต้องการให้ประเทศของเขากลับเข้าสู่เผด็จการอีกครั้ง หลังจากรัฐประหารที่ล้มเหลว กอร์บาซอฟก็ได้ทำการลดอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์จนแทบไม่เหลืออีกต่อไป ก่อนที่ในวันที่ 24 ธันวาคมปี 1991 กอร์บาซอฟจะลาออกจากการเป็นผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต ส่งผลให้สหภาพโซเวียตอดีตมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 ถึงกาลอวสานในท้ายที่สุด แม่เรียกได้ว่าผู้นำที่ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยฉลาดก็สามารถทำให้ผู้นำโลกล่มสลายได้ นับประสาอะไรกับประเทศเล็กๆบางประเทศแถวๆนี้ก็คือถ้าผู้นำไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ประเทศก็คงจะพังไปตามๆกันนะ เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อยากให้แอดทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I like when you get mad. I guess I'm pretty glad that you're alone. You said she's scared of me? I mean, I don't see what she sees, but maybe 'cause I'm wearing your cologne.